มีคำพิพากษาคือยกฟ้องไอซ์รักชนกศรีนอกสสบางบอนตัวเต็งบางบอนนะคะ
อืม ครับ
กรณีที่คุณกนก
บางบอนนะฮะไม่ใช่ปากบอนนะฮะ
บางบอนบางบอนคุณกนก
จำกันดีๆนะครับมันอาจจะผิดได้
รัตน์วงศ์สกุลกับคุณอัญชลีพาลีลักษณ์พี่ปองอะค่ะฟ้องหมิ่นประมาทนู่นตั้งแต่สมัยเธอยังเป็นดาวเซเลบอยู่แล้วเธอก็ไปชุมนุมกับกลุ่มรีเดม
ครับ อ่า เธอก็จะโคจรไปตามที่ชุมนุมต่างๆ
ถูกต้องถูกต้องแล้วก็
เพื่อสังเคราะห์แสง
ไป
เธอต้องการคลอโรฟิลล์
พูด แล้วพาดพิงพี่ปองกับพี่กนกมาทั้งสองท่าน
fake news บิดเบือนยุยงปลุกปั่น
ถูกต้อง ใช่ก็มีการไปฟ้องค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ปี 64 นะคุณผู้ชมวันนี้ศาลมีคำพิพากษาเป็นศาลชั้นต้นค่ะ
ครับ
ยกฟ้องไอซ์รักชนกเหตุผลศาลบอกว่าทั้งคู่เป็นบุคคลสาธารณะก็สามารถ
ติชมโดยสุจริต
แต่ว่าเอาจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยอันนี้แล้วแต่คุณผู้ชมนะ
ฮะแต่ศาลท่านให้เหตุผลอย่างนั้น
ถูกต้องถูกต้อง
คำถามที่ตามมาก็คือว่าแล้วเจ๊ปอง
อืม
กับเฮียกนก
ค่ะ
จะยุติแค่นี้หรือว่าจะดำเนินคดีต่อด้วยการยื่นอุทธรณ์
ค่ะ อือฮึ
คำตอบมาครึ่งหนึ่งแล้ว
ค่ะ
เพราะว่ามีโจทย์สองคนไงฮะ
ถูกต้องถูกต้อง
คุณกนกพูดชัดเจนแล้วส่วนเจ๊ของเราเดี๋ยวกระซิบให้ฟัง
ใช่ นะคะ ล่าสุดเนี่ยหลังจากศาลยกฟ้องค่ะรักชนกบอกว่าอย่างนี้ มันเป็นการฟ้องปิดปากค่ะ
ใครปิดปากเธอได้อีต้อมยุทธเลิศยังปิดปากเธอไม่ได้เลย
เธอ หลังจากที่คงเงียบมานานเนาะ หลังจากที่ไอซ์เงียบมานาน
<laughs> เธอคะน้ำแข็งคะ น้ำแข็งพูดอะไรผิดหรือเปล่าคะ
ไอซ์บอกว่าเป็นการฟ้องปิดปากค่ะเพราะก่อนหน้านั้นเนี่ยยังไม่ได้เป็นสสนะคะพูดในฐานะประชาชนคนหนึ่งที่เรียกร้องให้สื่อทำหน้าที่ของตัวเองอย่างตรงไปตรงมาไม่เช่นนั้นจะสร้างความชอบธรรมให้รัฐสามารถใช้ความรุนแรงให้กับประชาชนได้เธอยืนยันว่าเธอวิพากษ์วิจารณ์โดยสุจริตและอยากให้คำพิพากษาคดีนี้ใช้เป็นมาตรฐานในการพิพากษาคดีอื่นๆด้วยค่ะที่ประชาชน
คือใช้เป็นบรรทัดฐานไม่ได้มันต้องดูรูปคดีฮะ
ถูก พฤติกรรมจ้ะหนู
ไม่ใช่แบบว่าฉันผิดคนฉันไม่ผิดคนอื่นก็เลยไม่ผิดนะครับ
เพราะสื่อควรจะถูกตั้งคำถามแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์โดยสุจริตได้เช่นเดียวกันส่วนเรื่องฟ้องกลับจะไม่ทำ
ไอ
ไอซ์บอกไม่ทำจ้าเพราะตั้งใจว่าไม่อยากจะเข้ามามีอำนาจแล้วก็ไปฟ้องนอกจากว่าคู่กรณีนี้กับคู่กรณีอื่นก็ไม่มีแล้ว
้ คือมันฟ้องกลับไม่ได้อะค่ะคุณเขาไม่ได้ทำอะไรคุณเสียหายเขาแค่ใช้สิทธิ์ปกป้องตัวเขาในกระบวนการยุติธรรมแล้วคุณจะไปฟ้องกลับเขาเรื่องอะไรคะ
อืม อืม ค่ะ คุณกนกบอกว่าอย่างนี้ยืนยันว่าตนจะยื่นอุทธรณ์อย่างแน่นอนเพราะมากล่าวหาว่าผมเนี่ยนำเสนอเฟกนิวส์ทำให้ผมเสียหายและมีผลกระทบต่อตัวคุณกนกและพี่ปองอัญชลีด้วยดังนั้นไอซ์จ๊ะพี่กนกบอกว่ายังไม่จบนะจ๊ะยังไงก็ต้องอุทธรณ์
อืม
คุณ
ไม่จบ
คุณกนกบอกว่าเคารพคำตัดสินของศาลนะคะแต่กรณีที่ไอซ์บอกว่าศาลวิพากษ์วิจารณ์ติชมโดยสุจริตแต่แท้จริงแล้วอะรักชนกกล่าวหาตนกับนางสาวอัญชลีว่า รายการข่าวของตนทำให้ประชาชนเกลียดชังและนำเสนอ fake news นั้นเป็นกรณีที่ไอซ์ไปกล่าวกับกลุ่มผู้ชุมนุมที่หน้าศาลอาญาจริงๆคือไปตะโกนหน้านักข่าวเนชั่นน่ะ
ครับ
ศาลยกฟ้องโดยบอกว่าเป็นการติชมโดยสุจริตแต่คุณกนกมองต่างมองต่างได้ถูกไหมคะ
ครับก็สู้กันต่อไป
มองว่าถูกต้องสิ่งที่ไอซ์พูดเนี่ยมันไม่ใช่การติชมไม่ใช่คำแนะนำแต่เป็นการกล่าวหามีอยู่2ประเด็นกล่าวหาตนและนางสาวอัญชลีทำให้สังคมเกลียดชังจัดรายการให้ประชาชนมีแต่เกลียดชัง และจัดรายการที่มีแต่ fake news โดยตนและนางสาวอัญชลีเป็นสื่อมวลชนมีหน้าที่ในการจัดรายการ ถ้าศาลตัดสินว่าการที่รักชนกพูด2ประเด็นนี้เป็นการติชมโดยสุจริต จากนี้คนดูก็จะเชื่อได้ว่าตนและนางสาวอัญชลีจัดรายการทำให้สังคมแตกแยกเกลียดชัง กนกจัดรายการมีแต่ fake news แล้วผมจะอยู่ยังไงอะ
อืม
คุณกนกบอกประเด็นนี้สำคัญคือมันเสียหายจริงๆต่อหน้าที่การงานพี่กนกก็เลยบอกว่าไม่ได้หรอกแบบนี้ยังไงก็ต้องยื่นอุทธรณ์แน่นอนและต้องชี้ให้ศาลเห็นด้วยว่าสิ่งที่รักชนกไปกล่าวกลางที่ชุมนุมไม่ใช่การติชมแต่เป็นการกล่าวหาคุณกนกบอกติชมกับกล่าวหาไม่เหมือนกันนะติชมมันต้องมีคำแนะนำเพิ่มเติมแต่การกล่าวหาก็เหมือนกับที่คลิปที่คนได้ยินกันทั่วนั่นแหละแล้วมาบอกว่าตนจัดเฟกนิวส์จัดรายการทำให้ประชาชนเกลียดชัง
ใช่ครับ
จากนี้ไปเมื่อศาลตัดสินแล้วผู้คนเชื่อแบบนั้นตนหากตนไม่ทำอะไรจะทำอาชีพนี้ได้ยังไง